นะคะอมข้าวเอ้าแม่ทำไมเด็กอมข้าวเราต้องรู้ว่าเอ้าแล้วเพราะอะไรทำไมลูกถึงอมข้าวนะคะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ลูกอมข้าวมันมีสาเหตุนะคะนั่นก็คืออิ่ม อมไว้ก็คือว่าหนูไม่เอาแล้วแม่หนูไม่เอาแล้วเธอจะป้อนอะไรมาฉันอมแล้วฉันอิ่มนะคะหนึ่งอิ่มหรือเปล่านะคะซึ่งอิ่มเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยค่ะมันจะเกิดจากการที่เราอะค่ะเสิร์ฟนมอะค่ะให้ลูกกินบ่อยหรือถี่เกินไปหรือเปล่าจนแบบทำให้นะคะกระเพาะลูกเนี่ยมีความที่แบบมีนมอยู่ตลอดนะคะมีผลไม้อยู่ตลอดนะคะหรือว่ามีขนมอยู่ตลอดจนแบบอิ่มนะคะเนาะเลยอมนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือต้องมาเช็คก่อนก่อนที่จะกินข้าวเนี่ยจะต้องปล่อยให้ท้องว่างอย่างน้อยเนี่ยประมาณเท่าไหร่ 2-3 ชั่วโมงนะคะเพื่อที่ฝึกให้ลูกมีความที่หิวถ้าลูกไม่หิวยังไงลูกก็ไม่กินโอเคไหมพอยนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นคืออิ่ม2คือไม่หิวก็คืออย่างที่บอกเชื่อมโยงจากอันเมื่อสักครู่เลยนะคะก็คือว่าก็หนูไม่หิวอ่ะหนูก็อมเลยอมเพื่อจะให้แม่รู้ว่าหนูไม่กินแล้วนะอ่ะโอเคไหม2นะคะ3คือเนาะอาจจะเคยเกิดประสบการณ์นะคะที่แบบกลืนข้าวลงไปแล้วมันมีความที่แบบติดคอสำลักนะคะแล้วเขารู้สึกว่าห้วงชีวิตตรงนั้นอ่ะมันรู้สึกทรมานจังเลยเขากลัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะทำให้กลัวไม่กล้ากลืนกลัวติดคออีกเลยอมไว้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยจะเป็นแบบสาเหตุนะคะที่เอ๊ะทำไมลูกถึงอมนะคะทีนี้เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วเอ้าเราแก้ยังไงอ่ะในเมื่อลูกอมแล้วเราแก้ยังไงนะคะเนาะทีนี้ก็คืออิ่มก็อย่างที่บอกนะคะถ้าลูกอิ่มต้องฝึกให้ลูกหิวโดยการที่ไม่มีการป้อนนะคะนมผลไม้ขนมก่อนที่จะป้อนข้าวเพราะฝึกให้ลูกหิวไงถ้าสมมติว่าลูกกินอิ่มยังไงลูกก็ไม่กินโอเคไหมคะอันนี้นะคะ1 2ก็คือว่าอมปุ๊บหยุดค่ะอ๋อโอเคหนูคงอิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตเก็บข้าวมื้อนี้นะคะแสดงว่าลูกอิ่มแล้วนะคะแล้วก็แม่จะไม่ได้มีการให้แบบให้นมให้ขนมนะคะหรือว่าให้อะไรต่างๆเพราะว่าแม่เข้าใจว่าลูกอิ่มแล้วนะคะเป็นการฝึกด้วยว่าถ้าอมปุ๊บนะคะเก็บจานข้าวแล้วไม่ได้กินต่อแล้วก็ไม่ได้กินนมไม่ได้กินขนมไม่ได้กินผลไม้เลยนะคะมันก็จะทำให้ลูกรู้สึกว่าเฮ้ยต่อไปจะไม่อมแล้วเพราะว่าถ้าอมนะคะก็จะอดนะคะแล้วก็จะหิวนะคะเพราะฉะนั้นก็คือทำแบบนี้ส่วนในเรื่องของการที่แบบเคยเจอปัญหาว่าแบบติดคอใช่ไหมคุณแม่ก็คือจะต้องแบบถ้าสมมติว่าเคยเกิดเหตุแบบนี้คุณแม่จะต้องมีการแบบเชียร์นะคะเชียร์ว่าแบบอ่ะหนูลองกินไหมลูกหนูลองกินไหมถ้าหนูทำได้อ่ะแบบอุ้ยตบมือเก่งมากเลยลูกหนูยอดเยี่ยมมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ